ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไปดาวนะคะ ดาว ดาวมีไว้บึ่งหรือจะยังไงนะคะ ไป ไปตามใบเลยนะคะ อุ๊ย เจาะสามเจ็ดสองให้เลยนะคะ วินแค่นี้เองนะคะ สามสอง สามหก สามเก้า ซื้อเจ็ดศูนย์อย่าลืมหนึ่งศูนย์เด้อ เจ็ดสาม เจ็ดหก ซื้อสองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ด สองห้า สองแปด หนึ่งสี่ สองสี่นะคะ เด่นวัน อะไรนะ วันอังคารก็คือ ศูนย์สี่นะ เดี๋ยวจับสามตัว สามตัวก็วินในนี้เลยนะคะ วินในนี้เลย หนึ่งสองสี่ สำคัญนะทุกคน หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งเจ็ดสอง สามสองเจ็ด อ่า นี่เลยนะคะ ว่ามียังหลายจ้ะ เบ้าละกระไป เน้นอะไรดีอ่ะ เน้นอะไรอย่างนอเน้นอย่างนอตรงนะคะ เน้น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  สามเจ็ด สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะทุกคนเน้น เจาะให้เรียบร้อยนะคะ เจ็ดสองเด้ออย่าลืมด้วยนี่เฮียเจ็ดสองตารางแต่ว่าเจาะนี้ให้ เด่นศูนย์กับสี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ดจ้า ประมาณนี้เลยนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ดาววัดใจทุกคน ดาววัดใจนะคะ วันนี้ อ่ะ ขอให้โชคดีค่ะ